จากตอนที่แล้ว Flipping แบบขายสิทธิ์โดยที่ไม่ต้อง renovate คือวิธีการทำกำไรจากอสังหาที่ใช้ต้นทุนน้อยและทำกำไรได้เร็วมากที่สุด แต่ในตอนนี้บอกเลยครับว่าวิธีแบบนั้นเริ่มหาได้ยากขึ้นแล้ว เพราะเจ้าของหลายคนเริ่มรู้ราคาตลาดมากขึ้น ทรัพย์ที่ราคาถูกๆเริ่มมีน้อยลง คู่แข่งก็เยอะมากขึ้น พอคุณไปเจรจาต่อรองราคาเยอะๆเนี่ยเจ้าของก็อาจเลือกขายให้คนที่เขายอมจ่าย ยอมซื้อแพงกว่าคุณ แล้วเราจะแก้ไขยังไงคำตอบคือเพิ่มมูลค่าเข้าไปเองเลยครับจากคนที่เคยซื้อสิทธิ์มาปล่อยต่อแบบเฉยๆเนี่ยคุณอาจจะต้องตกแต่ง renovate หรือจัดสภาพให้ทรัพย์ตรงนี้เนี่ยดูสวยน่าซื้อน่าอยู่มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะเพิ่มราคาขายและก็สร้างส่วนต่างกำไรขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าคุณได้ซื้อคอนโดเก่าในราคาถูกมา แล้วลงทุน renovate ไปอยู่ที่ 50,000 บาท นับเฉพาะต้นทุน renovate แต่คุณสามารถเพิ่มราคาขายได้อีกเป็น 150,000 แบบนี้คุณจะยังได้กำไรอยู่ที่ 100,000 บาท โดยไม่ต้องโอนชื่อเข้าตัวเอง และนี่คือการ Flipping แบบใหม่ที่สามารถเพิ่มมูลค่าเข้าไป ไม่ใช่แค่เก็งกำไรจากราคา แต่แน่นอนครับว่าวิธีนี้ต้องคุมต้นทุนให้ดี และต้องรู้จักการ renovate ให้ต้นทุนไม่บานปลาย และแน่นอนครับว่าต้องทำให้เร็วด้วย เพราะสัญญาจะซื้อจะขายยังมีวันหมดอายุอยู่เหมือนเดิม และเราก็ต้อง manage เรื่องวันในการทำการ renovate ด้วย และถ้าใครไม่อยากพลาดความรู้ดีๆในการหาเงินจากอสังหากดติดตามไว้ได้เลยเพราะผมมีความรู้ดีๆแบบนี้มาแชร์เพียบครับผม